ไม่ว่าห้องไหนไหนไม่ว่ามุมใดใด ทุกอนูมีความห่วงใย เสมอ อาจไม่กว้างใหญ่ เล็กๆไม่ต้องเลิศเลอขอมีเพียงแค่เธอเท่านั้นพอ ที่ตรงนี้จะต้องมีเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันจะไม่แยกกัน
ไข่ตุนไปแย่งมาไข่ตุนแย่งไข่ตุนแย่งได้ไข่ตุนไปแย่งมาไข่ตุนแย่งไข่ตุนแย่งได้ไข่ตุนแย่ง แย่งไปเลย เข้าตูเข้าไปวิ่งตาม วิ่งตามแย่งเร็วเร็วเร็ว เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าตูไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ใจเย็นๆ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ เราอะสู้ได้อยู่แล้ว
สู้สู้ I love you สู้ตาย
มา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 
เอาใหม่แล้ว สู้เขาลูกแล้วแล้วแล้ว
ไข่ตุนไปแย่งบอลมาเลยไข่ตุนไข่ตุนแย่งเลยแย่งเลย
แล้ว
เข้าตูไปแย่งมาเข้าตู
แล้วปูเข้าไปแย่งเลยลูก
ด้วยไข่ตุนวิ่งตามวิ่งตามแล้ววิ่งตามแล้ว แซงเลยแซงเลย แล้วใหญ่เขายิงนะ อย่าใหญ่ ลบลบ แล้วใหญ่เขายิงนะ ยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มานี่มานี่
โอ้เหนื่อยไหมลูกมาพักก่อนนะคะ เฮ้ย ลูกแม่
สงสัยเราคงแพ้เขาแง่เลย อะไร แค่เนี้ย ก็ยอมแพ้ซะแล้ว ลูกผู้ชายอ่ะเขาไม่ยอมแพ้กันได้ง่ายๆหรอกเข้าตู ถึงไงก็แพ้ ทีมเราไว้แต่ผู้หญิง จะไปชนะเขาได้ยังไง
นี่ประตูฟังลุงนนท์ดีๆนะครับ ทีมเราจะมีผู้หญิงหรือผู้ชายไม่สำคัญหรอกลูกมันอยู่ที่นี่ ใจเราอะสู้เปล่า
สู้ครับลุงนนท์
เยี่ยม มา เอา หนึ่ง สอง สาม
ลูกแม่ทำได้อยู่แล้ว หลังนะเก่งที่สุด ไปแล้วลูก
ไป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 
ไปนะ
เดี๋ยวนะ
เราชอบเธอนะ
ไปเลยเข้าตู้เข้าตู้
ต่อไปต่อไปลูก
ไปเร็ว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 จะหลุดแล้วเข้าตู้ไปเลย
อย่าหยุด อย่าหยุดลูกอย่าหยุด
ลบเข้าตู้ยิง
เข้าตู้แล้ว ยิงเลย
เร็วเร็ว2-1แล้ว2-1แล้วเร็วสู้เขาสู้เขา
กังฟูเข้าไปแย่งเลยลูก
เร็วหลบเข้าตู้
เร็วกังฟูแย่งเลยลูกแย่งเลย
ไปเลยเข้าตู้ไปเลยไปเลย
เข้าตู้
เปิดได้ลูกเดียวลูกเดียว
ไปไปไปวิ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่านะลูกเร็วเร็วเร็วเข้าไปแย่งเลยลูกเข้าไปเลย
ตู้ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ประตูอีกลูกเดียวเข้าตูอีกลูกเดียวเท่านั้นเข้าตู
เข้าตูอีกลูกเดียวอีกลูกเดียวลูก
เหลืออีก1 นาทีเองอะ
ฮะ เข้าตูอีกลูกเดียวเท่านั้นเองค่ะ
สู้หน่อยลูกเดียวทำได้ทำได้ทำได้อยู่แล้วตั้งใจหน่อยเร็ว เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยทำได้อยู่แล้วตั้งใจหน่อยเร็ว
แล้วก็ตู
อีกลูกเดียว
สู้ๆนะ เข้าตู ไม่เข้าแน่เลยอ่ะไข่ตุ๋นต้องเข้าสิ ลองดู
ประตู
คุณพ่อ
สู้ๆลูก
ครับพ่อ
ประตูยิงเลยยิงเลยยิงเลยลูก
เสียแรงที่เรา train มาแล้วเนี่ย
โค้ชดี
โอ้โห นี่ก็โค้ชก็ต้องดีนะเนี่ยคุณ
แล้วยกสนามเด็กเล่นให้นายก็ได้
ไม่ต้องยกให้เราหรอกกังฟู
ทำไมล่ะ ก็นายชนะ นายก็ต้องได้สนามไปสิ ก็เราตกลงกันแล้วนี่
แม่เราสอนไว้ว่า ถ้ารู้จักแบ่งปัน ทุกคนก็มีความสุข สนามเด็กเล่นนี้ไม่ใช่ของเรา แล้วก็ไม่ใช่ของนาย แต่เป็นของทุกคน โอเค
โอเค
โอ้
พ่อครับพ่อเห็นลูกเตะของข้าวตูไหมครับเตะเหมือนที่ลุงนนท์สอนเปียบเลยครับ ฟิวแล้วเข้าประตูไปเลย
เห็นสิครับข้าวตูเก่งมากๆเลย นี่ถ้าคุณพ่อไม่ได้มาดูเนี่ย คุณพ่อคงเสียดายแย่
คุณพ่อรู้ได้ไงอะครับ ว่าข้าวตูไปแข่งบอลกับกังฟูข้าวตูไม่โทรไปหาพ่อเลยนะครับ
ก็คุณแม่ไงครับ คุณแม่โทรไปบอกคุณพ่อ ให้คุณพ่อมาเป็นกำลังใจให้กับข้าวตู
ขอบคุณครับแม่ไม่รู้ใจข้าวตูด้วยเหรอครับ
ไม่เป็นไรลูก
หอมแก้มหนึ่ง
โอ้สวย ข้าวตู ข้าวตูมาถ่ายรูปกับเพื่อนๆมาครับ
ครับนายหยี
อ้าวไปก่อนลูกไป
ไป
มาเข้าตูมา
มาเร็วคนเก่ง
มาโอเคนั่นแหละอ้าวพื้นที่กอดอกกอดอก มาโอเคเดี๋ยวเกิดพอย่อยบอก1 2 3แล้วก็ชู2นิ้วแล้วก็เฮพร้อมกันนะโอเคไหม1 2 3
สวย
มาอีกลูก 1 2 3
โอ้ ใครอยากดู
อุตส่าห์ซ้อมบอลให้เขาตูตั้งนานนะ พ่อเข้ามาแบบนี้ไม่ถึง5 นาที ขโมยซีนไปหมดแบบนี้ พี่ชายผมก็กินแห้วดีครับ
แห้วเฮ้วเลยของแก ฉันทำไปฉันก็ไม่ได้หวังอะไรซะหน่อย
แน่ใจอะครับพี่นนท์ว่าพี่ยังไม่ได้หวังจะครอบครองหัวใจคุณยี่หวาเขาอะ ผมว่าช่วงเนี้ยนะมันมีทั้งถ่านไฟเก่าถ่านไฟใหม่ รอเติมเชื้อไฟกันเยอะเลยอะ ผมเป็นห่วง
เออนะ
แล้ววันนี้ยังไง ต้องการ5,000หรือ10,000แต่เขาบอกไว้ก่อนนะ ถ้ามากกว่านี้ฉันไม่มีให้
วันนี้ผมไม่ได้คิดมาเอาเงินคุณ งานนี้ผมมาฟรี
ฟรี คนอย่างเธอเหรอเคยทำอะไรแล้วไม่คิดเรื่องเงินฉันไม่เชื่อ
อย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะยี่หวา ผมก็เป็นคนที่รักลูกรักเมียคนหนึ่งนะ เนี่ย วสันต์เวอร์ชั่นคนดี จริง
ผมอยากเป็นข่าวว่า
นอกจากฉันแล้วนายยังมีคนอื่นอีกเหรอ?